และเป้าต่อไป ที่จะทำให้เราทุกคนปลื้มก็คือ วันพระใหญ่ วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยตัวเลข หกพันสองร้อยสามสิบสี่ ล้าน
สาธุ
เมื่อทุกคนเห็นเป้าแล้วต้องปลื้ม ให้สวดกันทะลุ ในทุกๆเป้า และให้สวดด้วยความปลื้ม ประทับใจอย่างถูกหลักวิชา ลืมไม่ลง คงไม่ลืม ปลื้มทุกชาติ จนถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
สุดท้ายนี้ ขออานุภาพแห่งบุญ ที่ลูกทุกคน ได้ตั้งใจ ไว้ด้วยดี ตั้งแต่เริ่มสร้างบารมีกันเรื่อยมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้ จงมารวมอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของทุกคน ให้กลั่นกายวาจาใจ ธาตุธรรม เห็นจำคิดรู้ ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ ให้เป็นแหล่งแห่งบุญ เป็นแหล่งแห่งคุณความดีทั้งมวล มีจิตเกษม ให้ลูกทุกคน เข้าถึงธรรมได้อย่างง่ายดาย ถูกต้องร่องรอย ตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการ ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้ ให้มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จะประกอบธุรกิจการงานอันใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข มรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย และให้ได้เชื่อมสายบุญ กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ
บูชาพระพร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ให้มีบุญกันเยอะๆทุกท่านทุกคนนะ
สาธุ
กลับไปบ้านเอาบุญไปฝากคนที่บ้านด้วยนะ
สาธุ
แล้วสร้างบรรยากาศดีๆภายในบ้านในที่ทำงาน ด้วยรอยยิ้มและปิยวาจากันนะ
สาธุ
แล้วให้กลับไปรวยกันทุกคนเลยจ้า
สาธุ